สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชูชาแนลนะคะงานนี้เราก็เดินไปเอาข้าวนะคะ มา
ก็รอบเดียวด้วยวันนี้
เดี๋ยวกล่องเดียวให้เพื่อนเดี๋ยวไปเอามาใหม่ครับ
โอ้พอ หรือเปล่าคะ
เดี๋ยวไปเอามาใหม่
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวมาใหม่เนอะ
ขอบคุณ FC ลุงจิมมี่มากมากนะคะ
อ๋อยังไม่หมดใช่ไหมพี่จิม
FC ของโอสตอรี่
ขอบคุณ เอาเหรอ ของโอสตอรี่นะคะ
โอสตอรี่
นี่นะคะ FC ของโอสตอรี่นะคะ แจกข้าวนะคะ
ครับผม
ขอบคุณมากค่ะ แม่ดาได้เท่าไหร่แล้ว โอ้ย เมื่อเช้าหนูไปซื้อของ
พานักเรียนมาเรียนโดยตรงเลยนะเนี่ย
ปะไปเรียนตรงไหน
ฮะ
อ่ะครูหนูนาไม่ได้สอนเหรอ
สอนนี่ไง
เหรอ
ฮะ
สอนแต่เวลาใส่สีมันไม่แจ่ม
เมื่อนะ อืมนี่
ของพิกเซลจะแจ่มเอ้ยของพิกอาร์ตจะแจ่ม
อ้าวเดินมาดูผีนุนะคะ
แต่ทำไมพี่ใส่ของพิกอาร์ตไม่ค่อยแจ่มเลยอ่ะ
พิกอาร์ตแจ่ม
เดินได้อยู่
เหรอ หนูครบแล้ว คะเกินแล้ว
อะไรคะ
ชั่วโมงอ่ะ
ยังไม่ถึงเลย
ไม่ ของเฟื่องอ่ะเกินแล้ว
เออเกินแล้วชั่วโมงเดี๋ยว
เกินแต่เดี๋ยวให้คุณหนึ่งเขากรอกให้
ข้าวคนละกล่องละกล่องละกล่องเปิดออกดูสิพี่อันไหนมีอะไรข้างในเนี่ย
เอาปีใหม่บอก เพราะว่าถ้าจะออก
ยังไม่รู้เลยกะเพรา
ทางนี้ได้
ข้าวอะไรครับโอ้น่ากินจังเลย
โอ้ยกะเพรา เอายายซองไม่ได้ให้ช้อนมาบอก
ข้าวกะเพราไข่ดาวป้าซอเหรอคะ
ไอซอลืมให้ช้อน
ทำไมบอก
ใส่ถุงมือบ่ไอซอ
อื
นี่นะคะ
ม ไม่มีช้อนเหรอคะ
ไม่มีค่ะ
นี่ค่ะช้อน
อืม
5,000
มีไหมไม่ดามีไหมมีช้อน
นี่นะคะ นี่นะคะ FC นี่นะคะ FC ของโอสตอรี่นะคะ นี่นะคะก็ได้แจกข้าวนะคะ
มาดูฝีมือลำ อะไรยังไม่ขึ้นก็ได้
นี่
มาเลยค่ะนั่งเลยพี่เฟื่องนั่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 งโอ้ยคิดถึงเหมือนกันนะ
นี่
ป้อนกินข้าวแล้วเหรอ
เนี่ย นี่นั่งตรงนี้ก็ได้เออนั่งตรงนี้ก็ได้ยังมายังมา
ไม่ วันนี้ไปหาซื้อนั้นไปหาซื้อของ
โอ้ยดีใจด้วยเด้อพี่เฟื่อง
จับ
ผ่านแล้วผ่านเกณฑ์แล้ว
ขอบคุณค่ะ ผ่านเกีย
ยังเหลือแม่ดายังไม่ได้ถึง2,000เลย
เหรอสู้สู้
แม่ดาคลิปช้าไง
สู้สู้
ไม่คลิปของแม่ดามันคนดูน้อย เพราะว่าคลิปมันไม่ได้ตัดแต่งไง
นี่ก็เหมือนกันไม่ได้แต่งปกไม่ได้อะไรเลยคลิปอ่ะ มีอันไหนก็โหลดไปอันนั้นแหละ
นี่ กำลังให้หลานเออมันเออ รอเวลา
อ๋อ นี่นะคะ FC ค่ะนี่นะคะก็
ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่เป็นให้ง่ายกับ
FC ของโอสตอรี่นะคะก็ได้ทำการแจกข้าวนะคะเอาไหนเจ้าเฟิร์นเดินมา ไหนแม่ไปไหน
เออนั่นแหละเออ
แม่ไปไหน
พอแล้วพอแล้ว
เอาทำอะไร
เอาลงให้มีได้เอออีกนิดนึง
เดี๋ยวไปดูดิแอนทำอะไร เดี๋ยวแม่ดาเดี๋ยวก่อน อ้าวพี่ก็คิดว่าแอนไปไหน
โอ้นี่ไงไหว แม่รอทูบดับ
อ๋อ
พอดียังไม่ได้ขึ้นไลฟ์เลย
เหรอพี่ยังไม่ได้ขึ้นไหม
ต้องไปจ่ายค่าของ
แม่กิน
น้ำก็ขนมอะไรซื้อมาบ้างเยอะแยะเลย บอก
เดี๋ยวนะคะ
น้ำแดงหกน้ำไอ้นั้น
เดี๋ยวไปร้านป้าซอก่อน
น้ำแดงของน้ำเปล่าหก
เดี๋ยวไปร้านป้าซอ
หกล้ม <laughs> นี่จะไปไหนเนี่ย
ร้านป้าซอป้าซอแจกข้าวไม่แจกช้อน
ลืมเอาช้อนให้
<laughs> เดี๋ยวไปนั่งอยู่ตรงนั้นแหละแม่ดา
นั่งร้านก่อน
จ้านั่งอยู่ตรงนั้นแหละ เดี๋ยวไปเอาช้อนก่อน
ขายของดีกว่าครับพ่อผมครับผม
เนี่ยนะคะ ดูหมอหนุ่มทำอะไรคะ อุ้ยมองหมอหนุ่มไม่รู้จักเลยทำไมวันนี้หมอหนุ่มหล่อจังเลย
ก็วันนี้เป็นคนใหม่แล้วครับ
เปลี่ยนโฉมใหม่แล้วใช่ไหมคะ
โรคเวรโรคกรรมได้จากไปแล้วครับหมอหนุ่มได้เกิดใหม่วันนี้ครับเพราะว่าสาบานเอาไว้ว่าหนึ่งหมดโรคเวรโรคกรรมเมื่อวาน
อืม โอ้ ค่ะ ค่ะ
วันนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นคนใหม่เสื้อผ้าเก่าก็จะทิ้งให้หมด
โอ้โห
ตัดผมใหม่ให้หมด
ทีนี้เลยแบบสีสันเลยใช่ไหมคะ
เป็นตัดผมออกแบบให้กับช่างตัดผมเลยเป็นท่าเป็นทรงยกขาครับผม
อืม โอ้หล่อมากหล่อมาก นี่นะคะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ช่างพงก็จะไปตัดผมทรงยกขากับผมครับ
อืม
แบบนี้ครับ ก็พี่ดูมันยกไปแล้วก็ไปทางขวาใช่ไหมครับ
แต่เห็น
ยกขา
แต่เห็นแต่
ยกขา
หมอหนุ่มระวังรถ
แสดงว่าเราไม่พูดไม่ได้ ถ้าใครดูคลิปของหมอหนุ่มก็จะรู้
วันนี้วัน คุณหนุ่มวันนี้ก็เห็นคุณตั้มแบบอันตัดผมใหม่เหมือนกันนะ
ตั้มใช่ไหม
ใช่
ตั้มที่มาหา
ใช่หล่อมาก
นั่นเลยครับ
เปิดดูไหมคะ สวัสดีค่ะพี่ออวันนี้ยังไม่ได้ทักทายกัน
ได้ข่าวว่าตั้ม
แต่ไม่มีช้อนค่ะ
ก็ตัด ส่งไอ้ผมตรงใหม่เหมือนกันใช่ไหม
เครื่องดูให้หน่อย
ที่มา
อะไรอะไร
พี่กินได้นะครับ
ตั้ม
นี่เบาต้อยสวัสดีจ้าดูนี่
ได้นะครับเอาได้นะครับ
คุณตั้ม
นี่
ได้ตัดผมใหม่
พิเศษแต่เสียดายไม่มีช้อน
ทำเป็นช้อนเลย มือเลยครับ
เดี๋ยวทำไหมลูกข้าวกล่อง
เป็นยังไง
ได้ยัง
เหลืออยู่หนึ่ง
ได้แล้ว
ไปเอาเลย นี่นะคะ ก็ ทำการแจกข้าวนะคะ
ช้อน
นี่นะคะ <laughs> ช้อนไม่มีค่ะ
ถอยละถอยถอย
นี่นะคะ
หมดครับ
ลูกอ่ะ
หมดแล้วครับแต่ช้อน
เอาคนละกล่องครับ
ครับ ข้าวกันนี่
เอาไปเลยเอาคนละกล่องนะ
นี่นะคะ ก็ FC ลุงจิมมี่น้องโอสตอรี่นะคะ แจกข้าวนะคะ
ห่อหมกใช่ไหมไม่ใช่อะไรนะ
เนาะ
แม่ก็มีนะหนึ่งกล่องให้เดี๋ยวก็
นะคะ
ฮะ
ก็ได้ทำการแจกอาหารให้กับยูทูบเบอร์นะคะ ได้ทานอิ่มอร่อยกันนะคะ
ค่ะขอบคุณ
เนาะ
ค่ะเดี๋ยวดูให้หน่อยเขาบอกว่ามันสุกแล้วนะเดี๋ยว
มันเป็นยังไง อันไหนลูก
ช้อนมาให้
มันไปไหน นี่นะ
มีแบบช้อนมาให้นะ
อันนี้ใช่ไหม
มันเข้าไม่ถูกเหรอ
ก็ถูกแล้วนะ
ไปแล้วพี่จิมมี่ไปเอาช้อนมาให้นะครับ
โอ้นี่เห็นไหม ทำปกได้สวยนะ
ทุกคนครับไม่มีช้อนกินนะครับ
หนูต้องให้เด็กสอนเนี่ยไอตัวเนี้ยหนูทำไม่ได้เลย เอ๊ะทำไมมัน
ก็นั่นแหละสิมันทำไม่ถูกมันส่งไม่ไป
เดี๋ยวนะ
ช้อนมากินครับไม่มีช้อน
ก็ทำถูกแล้วนะก็นี่ไงอันนี้ save แล้วเนาะใช่ไหมลูก
ช้อนก็ไม่มีนะคะ
เนี่ย
หากินเอง ส่งไม่ไป
คุณกะปินะครับก็ทรงผม
มัน
กลับ
ต้อง
บาดตา
กัน
ทะลุ
บาดใจ
ค่ะ
กล้องหนึ่งตัวแหละมันต้อง
ใครบางคนนะครับเราจะไปเอ่ยชื่อนะครับทำให้สัมภเวสีทั้งหลายกระเด็นออกจากร่างหมอหนุ่มไปอยู่ยมโลกนะครับก็พรุ่งนี้ช่างพงก็จะตัด
ไปไม่ได้หรอก
ทำไมไอตัว save มันไม่มีอ่ะมันจะมีแบบ
บาดตาบาดใจคือทรง
เครื่องหมายนั่นลงมาน่ะแม่ดา
ยกขา ยกขาครับช่างพงก็จะน่าจะตัดพรุ่งนี้ครับ
ไปให้หนูนำใหม่
มาเอาข้าวให้หนู
จ้าโอ้ยลืมเลย
นั่นแหละแม่ดาลองดู
คงจะตัดพรุ่งนี้จริงก็คอยดูรุ่นพรุ่งนี้นะครับ
ค่ะเดี๋ยว
ว่า
ใหม่แล้ว
จะไปตัดตรง
ให้หนูนาบอกก็ได้ให้หนูนาบอก
พระเวสียก
นี่นะคะก็เนาะ อ๋อวันนี้จะมีนางรำนะคะคงจะรำนะคะ
คุณบุญเชิดหมดจากภายในพริบตาใช่ครับโรงทานที่นี่หมดภายในพริบตา
นี่นะคะ FC ทุกท่านนะคะวันนี้ก็น่าจะมีการรำแก้บนกันนะคะเพราะฉะนั้นก็ เราก็ดูนะคะ
ไร่
นี่นะคะก็
ไร่
เราก็ได้อิ่มอร่อยกับอาหารของลุงจิมมี่นะคะเนาะ
หมดทุกอย่างหมดออกจากร่างกายเรา
นี่นะคะ FC ดูนะคะ
สิ่งที่ไม่ดีออกไป
ข้าวกะเพรานะคะกะเพราหมูไข่ดาวนะคะนี่นะคะ
มีคนลอกเลียนแบบมาก๊อปปี้
นี่นะคะ
ทรงผม
ไม่มีช้อนน้องเฟิร์น
ที่เต่างอย
นี่นะคะ
เราไปถามที่ไทยพิกเซลครับว่าเบอร์โทรของช่างเต่างอยที่
นี่นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนลนะคะสวัสดีค่ะ